เนาะ เก้าห้าห้าเก้านะครับผมงวดก่อนหน้าที่จะออกเก้าเจ็ดคุณยายก็ได้เก้าห้าห้าเก้า
ค่ะ
เออ
แล้วก็งวดนี้ได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพร้อมนะคะสองงวดติดแล้วนะคะ
อืม
เออสองงวดแล้ว
แต่ล่าสุดนี้คุณยายฝันแล้ว
ค่ะขอกลับสวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีทางบ้านนะครับผมวันนี้ก็มาตามแนวทางของคุณยายสายนะครับผมงวดก่อนนี่นะครับผมนี่เป็นหลักฐานเก่านะครับผม เก้าห้าเจ็ดนะครับที่คุณยายบอกมาโค้งสุดท้ายนะครับผมฝันเห็นคุณตาที่เสียแล้วมาบอกนะครับ นี่เป็นหลักฐานเก่านะครับผม วันนี้ก็คุณยายฝันแล้วนะครับผมเราจะมาตามแนวทางของคุณยายนะครับผมแนวทางต่องวดนะครับผมประจำงวดวันที่สิบหกมีนาคมนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับคุณยายบอกว่าคุณยายฝันแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะฝันดี ครับเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของคุณยายพร้อมๆกันนะครับผม เอฟ ซี ที่ที่เข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม สายนะครับผม โอ้ได้ข่าวว่าคุณยายนี่ฝันแล้วใช่ไหมครับงวดนี้ฝันดีใช่ไหมครับ
ฝันดี
อืม
ฝันว่าไปป่า
ครับ
ไปตัดไม้
ครับ
ตัดไม้ในป่าตัดไม้พวงก็พวงไหน
อ๋อ
ตัดไม้ต้นพวง
ไม้พวง
ไม้พวงก็ได้ได้มาต้นหนึ่ง
อืม ครับ
ก็ไป ผู้หญิงสามคน
อืม
เขาก็ตัดได้ที่จริงเขียนเขียนครับเขียนนัว
อ๋อเอาเกวียนเอาเกวียนไปขนไม้
อ่า ผลใหม่
อ๋อ
ใส่โลมาถึงเขียนเองก็ได้ต้นหนึ่งเบรกมา
อ๋อ
อืม
เบรกในป่า เบรกมาในป่าเขาก็ขับเขียนเองก็เบรกใหม่ตามสูตรเขาอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นความฝันของงวดนี้ใช่ไหมครับ
เอองวดนี้แหละ
โอ้แต่ยายนี่ก็ฝันแม่นเนาะ
อืม ฝันว่าได้แบกไม้เนาะค่ะ
เบรกใหม่
เออ
ท่อนบักใหญ่เลยแม่นบ่ค่ะไม้ อันบักใหญ่
ไม่ตุ้ยายเบรก
โอ
เขาก็ใส่เกียนเองก็
้
เบรกเอา
อืมครับ
เอาไปในป่า ในเขาเบรกอยู่นี่
ของคุณยายนี่ฝันเข้ามาสองงวดติดแล้วนะครับผม อันนี้ที่ที่ยายให้มาเก้าห้าเจ็ดที่คุณยายฝันเห็นคุณตาที่เสียชีวิตไปแล้วมาบอกใช่ไหมครับ
ใช่ อันนั้นเขาคุณตามาบอก
อืม
ไม่ได้ฝันหรอกจำไม่ได้
อ๋อครับ
อืม อันคือคุณยายจำได้แต่ตัวเลขเนาะค่ะงวดที่แล้ว
อ่าจำได้แต่ตัวเลข
ค่ะ ก็ให้ทางช่องลงไปเก้าห้าเจ็ดเนาะค่ะ
อืม ครับ
ก็เข้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
งวดก่อนหน้านั้นก็ได้เก้าห้าแล้วฝันว่าคุณยายเนี่ยนะครับผมได้คุยเกวียนเนาะแล้วก็ไปตัดไม้ ไปไปกับผู้หญิงสองคนใช่ไหมครับยาย
เออผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองคน
อีโรงก็อีวี
อ๋อ ผู้หญิงผู้หญิงสองคนนี้คุณยายจะตีแบบไหนครับถ้าให้ถ้าให้คุณยายตี
ผู้หญิงก็ตีสี่แล้ว
ผู้หญิงสี่
สองคนก็ตีสองตีสี่
อ๋อ
ไปอย่างนั้นแล้ว
ผู้หญิงก็สี่สี่แล้วไม่ก็สี่สองเนาะยายเนาะ
เออ
อ๋อแล้วแล้วแล้วตัวคุณยายเนี่ย ตีเป็นเก้าไหมครับคนแก่ตีเป็นเก้าไหม
คนแก่เอาไปตีเก้าเก้าสี่สี่เก้าสี่สองไป
อ๋อ
ตีห้าไปไหนว่าเออมันเรื่อง ตีห้าห้ามันก็ต้องตีไป
อืมแต่ว่าคนคนที่บ้านนะคนแก่คนเฒ่าที่บ้านนะครับผมค่อนข้างที่จะตีเลขแม่นนะครับผมเพราะว่า ก็ชอบตีเลขเกี่ยวกับเลขเกี่ยวกับเกี่ยวเกี่ยวกับแนวทางนะครับผมเป็นคำนวณนะครับ แล้ว แล้วคุณยายเนี่ย ที่คุณยายแบกไม้เนี่ยคุณยายจะตียังไงครับ แบกไม้
ว่า
คุณยายแบกไม้หนึ่งท่อน
คนเขา คนเขาก็ตีเก่ามันจะเก่าหนึ่งเนี่ย เก่าหนึ่ง ยิงก็เก่าหนึ่งก็เก่าสี่แหละ
อืม ของยายก็ยายตียายตีเป็น
ว่า
เก้าหนึ่งใช่ไหมครับแบกไม้หนึ่งท่อนก็เป็นเก้าหนึ่ง
เออเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเก้าสี่
ค่ะกลับกลับหัวเป็นเลขหกได้บ่ค่ะเป็นหกหนึ่งหกสี่
มันก็ได้แล้วกลับเอา
ตัวรองไว้เนาะค่ะแม่
เออ ตีไปแล้วหัว ได้หัวพูดก็ไม่ดีเออ
อืม
เออหัวก็ห้าหัวก็หกห้าหนึ่งหกหนึ่งเออ
อืม
ที่นี่เบรกมาเองเบรกมือเลย
อืมครับ
เบรกข้างซ้าย เบรกข้างซ้าย
แบกขาซ้าย
เออหัว ถูกเลยไม่เบรกข้าง หกหกหนึ่งห้าหนึ่ง
อืมครับ ก็เห็นผู้หญิงสองคนยายก็ตีเป็นเก้าสี่สี่เก้าสี่แล้วก็แบกไม้ก็ตีเป็น
นะ หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะค่ะแม่
หกหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง
อืมครับ
หาหนึ่งนำเนาะ
ห้าหนึ่งเอาไว้เป็นตัวรองก็ได้ ส่วนตัว ส่วนตัวคุณยายชอบตัวไหนครับ
ชอบ ชอบเก้าสี่ก็เก้าหนึ่ง
อ๋อมักเก้าสี่กับเก้าหนึ่งเป็นพิเศษเนาะค่ะ
อืม
เออ
อืม ฝันฝันของคุณแม่เองของคุณยายเนี่ยมันชัดเจนนะที่ที่ฝันเห็นผู้หญิงนะครับผม ก็เลยเน้นไปเลย เก้าสี่ เก้าสี่เก้าหนึ่ง
แต่ว่าแปลกเนาะค่ะ คุณแม่ก็ฝันว่าได้ไปแบกท่อนไม้ที่มันหนักแรงเนาะค่ะเนาะ
อืมแต่คนอื่นคนอื่นนี่เขาเอาใส่เกวียนใช่ไหม
เออคนอื่นเขาใส่เกียนเองเบรกอ่ะ
อ๋อ
อ๋อมีมีแม่แบกอยู่คนเดียวเนาะค่ะ
เบรกคนเดียว
อ๋อ
เบรกเดินตามตูดเขาด้วยนั่นน่ะ
ค่ะ
อืม
พี่ใหญ่เขาก็ออกก่อนเองก็เดินตามตูดเขา ออกมาจากในป่ายังไม่เบรกอีก
แต่ว่าคนอื่นนี่ใส่เกวียนเนาะ แต่ว่าคุณแม่นี่โอ้ได้แบกเอา
อืมคนอื่น แต่เกวียนก็เก้าอยู่แล้วเนาะเนาะเนาะยายเนาะ
อืม
เก้าผู้หญิงก็เก้าสี่อยู่แล้ว
เกียน อืม
อืม แล้วมันก็ตรงกับ ที่ยายตีออกมาด้วยก็คือตีออกมาตัวเลขมันได้ตรงกันนะครับผมทั้งเกวียนนะครับผมทั้งผู้หญิงเนาะก็เก้าสี่ แล้วก็ หกหนึ่งเก้าหนึ่งที่ยายแบกแบกไม้ตาม ตามเพื่อนไปเนาะ ครับ
ค่ะก็เป็นตัวรองไว้เนาะค่ะ
ครับแล้ว
หกหนึ่งหกสี่หกสองเนาะค่ะ
อ่าอ่า
เพื่อมันกลับหัวก็ได้เนาะค่ะเลขหกกับเลขเก้า
ใช่เลยพวกก็เลยเก่ารับกันได้
สามตัวคุณยายชอบตัวไหนครับเก้าสี่สองกับเก้าสี่สี่
เก่า
แต่มันก็เป็นเลขเดียวกันเนาะ
ก็ชอบคือกันนั่นแหละ
อืม
อ๋อค่ะ
ครับเน้นไว้ทั้งสองตัวเลยเนาะเก้าสี่สองเก้าสี่สี่
ชอบตรงตัวนี่เลย เก่าตรงก็เก่าสิ
ค่ะก็เป็นแนวทางของคุณยายเนาะค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายเนาะค่ะเข้ามาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะงวดนี้งวดที่สามเนาะค่ะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ค่ะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำเด้อค่ะ ค่ะทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ